การสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจสีเขียว มุ่งเน้นการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจให้เติบโตและมีความเป็นธรรมบนความสมดุลของฐานทรัพยากรธรรมชาติและคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองเป็นหนึ่งในแนวทางสำหรับการจัดการเมืองใหญ่ที่ได้นำมาเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและสร้างระบบนิเวศให้สมดุล ประเทศไทยตั้งเป้าหมายเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบห้าของเนื้อที่ทั้งหมดของประเทศโดยเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติร้อยละสามสิบห้าพื้นที่ป่าเศรษฐกิจเพื่อใช้ประโยชน์ร้อยละสิบห้าและพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองและชนบทร้อยละห้าภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจึงได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการพื้นที่สีเขียวในเมืองและชุมชนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนสถานศึกษาภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจเพื่อให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญมีความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมพัฒนาพื้นที่สีเขียวโดยพัฒนาเกณฑ์ประเมินการจัดการพื้นที่สีเขียวขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนกิจกรรมครอบคลุมประเด็นอาทิการเพิ่มจำนวนพื้นที่สีเขียวการจัดเก็บข้อมูลต้นไม้และพื้นที่สีเขียวการดูแลรักษาพื้นที่สีเขียวการบริหารจัดการพื้นที่สีเขียวเป็นต้น มีขั้นตอนการดำเนินงานประกอบด้วย ชี้แจงโครงการ ส่งเสริมขับเคลื่อนกลุ่มเป้าหมายดำเนินการตามเกณฑ์ประเมินตรวจเยี่ยมติดตามให้คำปรึกษาแนะนำการดำเนินงานตรวจประเมินเพื่อมอบคำรับรอง หน่วยงานที่ได้รับโล่รางวัลและประกาศเกียรติคุณการจัดการพื้นที่สีเขียวในเมืองและชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการส่งเสริมที่อยู่อาศัยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Resident ประเภทอาคารชุด มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้ที่อยู่อาศัยเป็นที่ที่ปลอดภัยต่อผู้พักอาศัยและต่อสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมที่เป็นผลดีต่อสุขภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ได้นำเกณฑ์ประเมินที่ได้พัฒนาไปทดสอบอาคารชุดจำนวน สิบสอง โครงการ หากอาคารชุดที่มีการขับเคลื่อนตามแนวทางที่กำหนดในเกณฑ์ จะก่อให้เกิดจิตสำนึกด้านการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งนอกจากจะเป็นผลดีโดยตรงต่อผู้พักอาศัยแล้ว ยังช่วยให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ดี และถือเป็นการช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้อีกหนึ่งทาง หน่วยงานที่ได้รับใบประกาศเกียรติคุณการดำเนินงานที่อยู่อาศัยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Resident ประเภทอาคารชุด กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าการส่งเสริมเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองและชุมชน และการส่งเสริมที่อยู่อาศัยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Resident นี้จะเอื้อต่อการสนับสนุนให้ทุกภาคส่วน เพิ่มทรัพยากรพื้นที่สีเขียวที่เป็นสินทรัพย์ของเมืองและชุมชน และเกิดจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และมีพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตและคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีตลอดไป